Moneyness มันคืออะไรอ่ะมีเงินไม่มีเงินมันคืออะไรนะก็ไม่ค่อยรู้
สถานะของ DW หรือว่า Moneyness เนี่ยก็เป็นมีความสำคัญในแง่ที่ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ สามารถส่งผลกระทบต่อกำไรแล้วก็การขาดทุนของ DW นะคะโดยการที่ราคาของหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวนะคะย่อมจะส่งผลต่อสถานะของ DW เนี่ยให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าMoneyness เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างราคาของหลักทรัพย์อ้างอิงกับราคาใช้สิทธิ์ของ DW นะคะซึ่งสถานะเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามันไม่ได้แบบกำหนดจำกัดไว้ว่าต้องอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งตลอดไปนะคะโดยจะมีทั้งหมด3สถานะนั่นเองค่ะ
อ้อ อะฮะ อ๋อแสดงว่ามันก็คล้ายๆกับ Warrant ธรรมดาที่พวกเราเล่นกันเนาะใช่ไหม Warrant มันก็จะมี In the money at the money out of the money ใช่ไหมเออแล้ว DW นี้มันเป็นยังไงเออเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิแต่ละอันของ
ค่ะ ก็จะมีสถานะ ค่ะ
DW มันเป็นยังไง
ค่ะจริงๆแล้วสถานะของDW นะคะสถานะแรกเนี่ยก็คือ in the money ITM นะคะสถานะที่2เนี่ยat
ครับ
the money หรือว่า ATM แต่อันเนี้ยมันจะคนละอย่างกับ ATM ที่กดเงินนะคะแล้วก็ จะมีอีกประเภทหนึ่งคือ out of the money หรือว่า OTM นั่นเองซึ่งความแตกต่างของ3สถานะนี้นะคะก็คือสถานะ ITM เนี่ยจะบ่งบอกว่า DW ที่นักลงทุนเนี่ย จะเป็น DW ที่นักลงทุนเนี่ยได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์นั่นเองค่ะส่วนอีก2ประเภทนะคะ
อะฮะ
ATM กับ OTM เนี่ยก็คือ DW ที่นักลงทุนเนี่ยจะไม่ได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์นั่นเองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ ATM แล้วก็ OTM นักลงทุนจะไม่ได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ
เออแปลว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
DW ที่ in the money เป็น DW ที่น่าเล่นสามารถตีความอย่างนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
สถานะเหล่านี้ค่ะคือที่จะมากำหนดว่านักลงทุนจะได้รับเงินส่วนต่างไหมอะไรเงี้ยมันจะเกิดเมื่อครบกำหนดแต่ว่าในระหว่างทางอะค่ะจะมีบางตัวที่แบบต้องระวังก็คือเช่นการเข้าไปถือ
อะฮะ
DW เนี่ยที่มีสถานะ OTM แล้วก็ใกล้จะหมดอายุนะคะ สำหรับ OTM ที่ใกล้จะหมดอายุแล้วก็มีราคาที่ต่ำมากๆอย่างเช่น2สตางค์เนี่ยก็ต้องระวังในแง่ที่ว่ามูลค่าของ
อือฮึ
DW นั้นนะคะมันไม่มีมูลค่าที่แท้จริงมันจะมีแต่มูลค่าของเวลานะคะซึ่งก็มีแต่จะลดลงทุกวันทุกวันเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้านักลงทุนเนี่ยเข้าไปถือDW ที่มีสถานะเหล่านี้ค่ะโดยที่ เลือก DW ที่ gearing สูงก็ตามอะค่ะ
อือฮึ
ราคา DW ก็อาจจะไม่ได้วิ่งขึ้นแรงๆเมื่อหุ้นอ้างอิงเหล่านั้นนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
อ๋อน้าเข้าใจแล้ว จริงๆมันก็แปลว่าบางทีเวลาเราจะเลือกการเอา DW อะไรมาเทรดก็ตามเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องดูเรื่องสถานะของมันด้วยว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในสถานะ ATM หรือว่า OTM แล้วก็ไปเทียบกับ
ใช่
ระยะเวลาที่มันใกล้จะหมดอายุด้วย นึกออกไหม
ใช่ค่ะใช่คือต้องระวัง
ยิ่งใกล้จะหมดอายุ แล้วมันยังเป็น ATM OTM เนี่ยโอ้โฮอันนี้มันจะเคลื่อนไหวผิดปกติ ต้องระมัดระวังอ๋อ
ใช่ ค่ะ
โอเค งั้นก็คือว่าถ้าเราลงทุน DW แล้วตอนใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับเฉพาะสถานะ ITM ถึงจะได้เงินส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์ถูกไหมกลับมาที่ ITM ใช่ไหม In the Money
ใช่ค่ะ ก็จะมีเฉพาะ ITM ที่นักลงทุนจะได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์ ซึ่งเงินสดส่วนต่างนี้ค่ะ ก็ต้องนำไปคำนวณในภาษีเงินได้ด้วยนั่นเอง ก็ให้นักลงทุนเนี่ยเผื่อในสัดส่วนของกำไรที่แพลนไว้ด้วยนั่นเองค่ะ
อ๋อแล้ววิธีการจำคำนวณหรือการจำแนกสถานะ ITM ATM OTM เนี่ยมันทำยังไงลูกอ่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วการจำแนก ITM ATM OTM เนี่ยในแต่ละประเภทของ DW อะค่ะ ก็จะแตกต่างกันไปอีกนะคะ โดยกรณีแรกเนี่ยสำหรับ Core DW เนี่ย ITM เนี่ยจะเป็นกรณีที่ราคาของหลักทรัพย์อ้างอิง ขอเรียกง่ายๆว่าราคาหุ้นแล้วกันนะคะ ราคาหุ้นเนี่ยมากกว่าราคาใช้สิทธิ์ของ
อืม
DW นะคะ ส่วน ATM เนี่ยก็คือราคาหุ้นเนี่ยเท่ากับราคาใช้สิทธิ์นะคะ
อ่าฮะ
ส่วน OTM เนี่ยก็คือราคาหุ้นเนี่ยน้อยกว่าราคาใช้สิทธิ์นั่นเองค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวลองสมมุติเป็นตัวเลขแบบง่ายๆนะสมมุติว่า DW ตัวหนึ่งเนี่ยเอาเป็นว่า
ค่ะ
Advance แล้วกันนะครับราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่270นะราคาใช้สิทธิ์270นะแล้วตอนนี้ราคาหุ้น
ค่ะ
Advance ในกระดานสมมุติว่าสัก210บาท อย่างเงี้ยจะเรียกว่าเป็นสถานะอะไรครับ
แบบนี้ถ้าลงทุนใน Core DW นะคะ แล้วราคาใช้สิทธิ์เนี่ยสูงกว่าราคาของ DW นะคะ ก็จะเป็น OTM นะคะ นักลงทุนเนี่ยจะไม่ได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทั้งราคาใช้สิทธิ์แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยเท่ากับ 270 เท่ากันอย่างเงี้ย นักลงทุนก็คือจะไม่ได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์นะคะ ส่วน
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าราคาหุ้น Advance เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 280 นะคะ ซึ่งก็มากกว่าราคาใช้สิทธิ์เนี่ยก็จะเป็น ITM แล้วก็คือนักลงทุนเนี่ยจะได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์ค่ะ
โอเคแต่อันเนี้ยคือสิ่งที่เราพูดกันในแง่มุมของเป็น DW ที่เป็น Call เนาะก็คือเป็นการ
ค่ะใช่
มองขึ้นคราวนี้ DW ที่ฝั่ง Put เนี่ยภาพมันจะกลับกันใช่ไหมน้องพลอย
ใช่ค่ะ มันจะกลับกันเลยก็คือ ITM ของ Put เนี่ยก็คือราคาหุ้นเนี่ยจะน้อยกว่าราคาใช้สิทธิ์แล้ว ส่วน ATM เนี่ยคือจะเหมือนกันก็คือราคาหุ้นเนี่ยจะเท่ากับราคาใช้สิทธิ์นะคะ ส่วน OTM เนี่ยก็คือราคาหุ้นเนี่ยจะมากกว่าราคาใช้สิทธิ์นั่นเองค่ะ
อ๋ออย่างงั้นเดี๋ยวลองสมมุติดูนะ
ค่ะ
สมมุติว่า Put DW บ้างนะครับของ Advance คราวนี้ราคาใช้สิทธิ์180บาทแล้วกัน ไหนลองยกตัวอย่างในเคสนี้สิอืม
แบบนี้ถ้าเกิดว่าลงทุนใน Put DW นะคะ แล้วราคาหุ้น Advance เนี่ยมันไปอยู่ที่ 175 บาท ซึ่งก็ทำให้ราคาใช้สิทธิ์นะคะสูงกว่าราคาของ หุ้น Advance นะคะ ก็จะเป็นสถานะของ ITM นักลงทุนเนี่ยจะได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์
อะฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่2เนี่ยทั้งราคาใช้สิทธิ์แล้วก็ราคาหุ้น Advance เนี่ยราคาเท่ากันที่ 180 บาทเนี่ยก็จะเป็น ATM แล้วนักลงทุนก็จะไม่ได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์ ส่วนถ้าราคาหุ้น Advance เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ก็จะเป็น OTM เช่นเดียวกัน ก็คือนักลงทุนเนี่ยไม่ได้รับเงินสดส่วนต่างจากการใช้สิทธิ์นั่นเองค่ะ
อือฮึ อ๋อโอเคเลยนี่ต้องขอบคุณมากเลยนะตั้งแต่รู้จัก DW มาน้าไม่เคยสนใจเลยนะเรื่อง ITM ATM OTM น่ะดูแค่ว่าอ้าว
<chuckles>
DW ตัวเนี้ยวิ่งตามแม่ไหมวิ่งแล้วได้ Gearing เท่าไหร่อันนี้คือแบบเล่นแบบบ้านๆไงวันเนี้ยทำให้รู้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องดูเรื่องของ
อืม
Moneyness เหมือนกันนะอย่างน้อยเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันคอยเตือนเราว่าเฮ้ยแม้ว่ามันจะวิ่งดีนะแต่แกไม่เขาเรียกนะไม่ได้เงินใช่ไหมจากการ
อืม
ใช้สิทธิ์
จากการสิทธิ์
ต้องระวังเออพวกอะไรนะพวก ATM กับ OTM ยิ่งอายุใกล้ๆจะหมดอายุแล้วน่ะไอ้พวก ATM กับ OTM เนี่ยต้องหลบๆไปก่อนไปช่วยน้าได้เยอะมากๆดีเลยเอาล่ะไหนๆวันนี้ก็มาแล้วคุณบอกว่าคุณจะออกของใหม่ทุกๆสัปดาห์ใช่ไหมวันนี้มีอะไรเอ่ยว่ามา
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็มี DW42 ที่ออกใหม่นะคะทั้งหมด3ตัวเลยนะคะโดยสามารถเริ่มเทรดได้วันนี้นะคะเป็นวันแรกโดยหุ้นอ้างอิงของเราเนี่ยก็จะมีทั้งตัว BTS GPSC แล้วก็ IVL นั่นเองค่ะส่วน
อะฮะ
ราคาประมาณในวันนี้นะคะของสำหรับ BTS เนี่ย gearing เนี่ยจะอยู่ที่ 6.53 เท่านะคะก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าหุ้นแม่เนี่ยวิ่งขึ้น 1% นะคะ
โอ้
DW ที่อ้างอิงกับหุ้น BTS เนี้ยค่ะก็คือจะวิ่งขึ้น 6.53% นั่นเองค่ะ
ว้าว
ส่วน sensitivity ของ
อืม
BTS ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 1.15 ช่องนะคะก็คือถ้าหุ้นแม่เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่ง1ช่องนะคะราคาของ DW เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไป 1.15 ช่องด้วยนั่นเองค่ะส่วน time decay เนี่ยจะอยู่ที่4วันต่อช่องนั่นเองค่ะส่วนตัวที่2นะคะ GPSC นะคะ gearing เนี่ยก็จะอยู่ที่ 6.31 เท่านะคะส่วน sensitivity เนี่ยก็จะเป็น 1.15 ช่องเท่ากันนะคะส่วน time decay เนี่ยก็จะเป็น2วันต่อช่องค่ะส่วน IVL นะคะราคาวันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 2.85 เท่าโทษค่ะ 5.85 เท่านะคะแล้วก็ sensitivity เนี่ยจะอยู่ที่
อือฮึ
1.15 ช่องนะคะส่วน time decay เนี่ยจะอยู่ที่3วันต่อช่องนั่นเองค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เขากำลังจะมีเปลี่ยนโคดการพูดถึง DW ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะวันนี้ก็จะเป็นวันแรกด้วยนะคะที่จะมีการเริ่มใช้ DW สัญลักษณ์ใหม่นะคะสำหรับ DW ที่ออกใหม่ตั้งแต่วันที่7มิถุนายนก็คือวันนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะคะโดยจะเพิ่ม
อือฮึ
ตรงชื่อหุ้นนะคะ6ตัว6เป็น6ตัวอักษรแทนจากตอนแรกเนี่ยเป็น4ตัวอักษรนะคะสมมุติเนี่ยเป็นชื่อหุ้นว่า Advance นะคะปกติเนี่ยจะใช้เป็น ADVA 4ตัวใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือจะใช้เป็น6ตัวแล้วก็เป็น
อะฮะ
ADVANC นั่นเองค่ะแต่ว่า ขอย้ำไว้ก่อนว่า DW ที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะก็คือยังใช้เป็นชื่อเก่าก็คือสมมติเป็น
ว่า
Advance ก็คือยังมี4ตัวอยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อแปลว่าเด็กๆที่จะคลอดหลังจากเนี้ยจะได้ใช้ชื่อเต็มแล้วไม่ต้องใช้ชื่อบางส่วนนะ
ใช่ ชื่อใหม่ <chuckles>
ยินดีกับ
ชื่อใหม่ชัดๆ <chuckles>
เด็กๆด้วยนะ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ DW42 Education นะคะ ก็จะมาพูดถึงค่าของ Delta นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สำคัญที่ควรรู้สำหรับการลงทุนใน DW เลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ในวันอังคารหน้านะคะ
เอาละวันนี้ได้ความรู้มากเลยขอบคุณมากน้องพลอย
ขอบคุณค่ะ
อังคารหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ